สวัสดีค่ะปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาแต่งหน้าไปเดทสไตล์แบบสาวเกาหลีแบบนี้เลยนะคะ 안녕하세요 ก็จะเน้นแบบผิวดีแล้วก็สีเนี่ยก็จะสีแบบแอบกำๆหน่อยนะคะ แล้วก็ได้แบบแนวออกมาเป็นสายหวานสายเกาประมาณนี้นะคะ แต่งง่ายไม่ยากเลยนะคะ แต่งยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่า ก็เริ่มแรกนะคะปาร์ตี้ก็จะมาเตรียมริมฝีปากของเราให้สวยอวบอิ่มอมชมพูด้วยตัวนี้เลยนะคะ ด้วย Dermofuture Volume Lips Booster อันนี้เลยนะคะ อืมโอ้ปาร์ตี้ก็จะทาบวกไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทาทิ้งไว้ สี่สิบห้า วินาทีนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าริมฝีปากของเราจะสวยเด้งอวบอิ่มอมชมพูขนาดไหนนะ ก็เดี๋ยวปาร์ตี้เขียนคิ้วรอ ดูเป็นเงาของคิ้วเราจริงๆเลย เราก็จะได้คิ้วประมาณนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวปากของเราเนี่ยครบ สี่สิบห้า วิแล้วนะคะ พอครบแล้วเนี่ยมันจะรู้สึกแบบปากยิบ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 จักจีจักจีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เนี่ยคือจะเห็นเลยว่าแบบปากมันนุ่ม แล้วก็จะรู้สึกว่าเห็นชัดเลยว่ามันอมชมพูมากขึ้น แล้วก็มันแบบดูอวบขึ้นอะ ดูดิ แล้วชอบอะชอบให้ปากตัวเองอวบๆก็ใครที่อยากมีปากอวบอิ่มอมชมพูแบบธรรมชาติง่ายๆเนี่ยปาร์ตี้ก็แนะนำตัว Dermofuture ตัวนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นลิปยุโรปที่ราคานักเรียนนักศึกษาเอื้อมถึงนะคะ งานตานะคะ สีแรกเราก็จะทาสีชมพูชมพูแบบนี้เลยแบบมาทาให้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ คือมองกระจกใกล้ๆรู้สึกว่าแบบปากมันอมชมพูเมื่อเทียบกับตอนแรกมากเลยดูอมชมพูธรรมชาติอะซึ่งตัวนี้แบบปาร์ตี้รู้สึกว่าพอทาบ่อยๆก่อนทาลิปแล้วเนี่ยมันจะทำให้ปากที่คล้ำของเรามันดูแบบอมชมพูมากขึ้น ปาร์ตี้ก็จะใช้ glitter ของ Etude อันนี้เลยนะคะ สีทองแล้วก็น้ำตาลมาทาตรงกลางเปลือกตาตรงนี้ ทาให้มันแบบกระจายเนียนๆนะคะ ตรงช่วงตรงนี้ด้วย เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อมาก็จะใช้มือนะคะวางที่แก้มแล้วก็ ชิดโคนขนตาเริ่มจากหางตาก่อน ปาร์ตี้ก็ยัดเข้าไป ให้มันเป็น inliner ดูแบบว่าไม่ได้แบบเฉียวแบบขึ้นไปแบบขนาดนั้นนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นแนวแบบตรงๆนิดนึงเนาะเราก็จะมาใช้สีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะนำมาทาตรงช่วงหางตา แล้วก็ทาแบบหางตาล่างแล้วก็ทาออกไปอย่างนี้เลย เราก็จะมาดัดขนตา ดัดแบบให้งอนเด้งไปเลย ช้อนจากข้างล่างแล้วก็ขึ้นไป แล้วปาร์ตี้ก็จะสแตมป์อย่างนี้ กดไม่ได้ปัดแบบเยอะแล้วนะสแตมป์แล้วมันจะกลายเป็นช่อๆที่สวยงาม วันนี้สายหวานเราก็จะเน้นตรงกลางตาให้มันยาวๆนะคะ มันก็จะทำให้หวานขึ้น ต่อมานะคะเราก็จะมาเพิ่มความวาวให้กับเปลือกตาของเราด้วย glitter ของ Merrezca นี้เลยนะคะ ก็ทาแบบว่ากระจายกระจาย ความ glitter ของเราก็จะทะยานขึ้นฟ้าไปเลยเชียว แล้วเราก็จะปัดขนตาล่างไม่ต้องปัดแรงนะคะเดี๋ยวมันหล่นปาร์ตี้ก็จะมาปัดแก้มที่แบบว่าเป็นสีฮิตของสาวเกาหลีเลยนะคะสี Peach Pop ทาตรงช่วงกลางแก้มแล้วก็ปัด เฉียวเฉียวขึ้นไป พอปัดตรงช่วงกลางแก้มเนี่ยมันก็จะทำให้ดูแบบว่าน่ารักขึ้นนะคะดูแบบผิวดีแก้มวาวๆขึ้นนะคะ ปาร์ตี้ก็จะปัดเชื่อมตรงจมูกให้ดูแบบน่ารักขึ้นนะคะประมาณนี้เลยนะคะต่อมาปาร์ตี้ก็จะมาทำหน้าเรียวนะคะปัด contour ของ Benefit Hoola นี้เลยขมับตรงนี้เลย แล้วก็ฟุบมาตรงกลางแก้มนะคะ แล้วก็ปัดลงมาอย่างนี้เลยนะคะ โอเคนี่เราก็จะได้แบบว่าหน้าที่เรียวเป็นเงาที่แบบเนียนมากสุดท้ายนะคะปาร์ตี้ก็จะมาทาปากซึ่งก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเพราะว่าตอนนี้ปากของเราเนี่ยอวบอิ่มแล้วก็ทาปากอะไรง่ายขึ้นมากเลยนะคะปาร์ตี้ก็จะทา Bobbi Brown สีพลัมตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ปาร์ตี้ต้องการลุคกำกับน่ารักน่ารักนะคะ ปาร์ตี้รู้สึกว่าแบบ ตอนเราทาลิปเตรียมริมฝีปากไปเมื่อตอนแรกอะ มันทำให้แบบการทาลิปมันดูนุ่มขึ้นมากเลยอะ ยังไม่เสร็จนะคะปาร์ตี้ก็จะเพิ่มความวาวไปอีกปาร์ตี้ก็จะทาลิปกลอส ลุควันนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ลุคนี้ก็เสร็จแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ข้างล่างให้ปาร์ตี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย